ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง มาทำคลิป ให้ท่านได้ชมกันนะฮะคลิปที่แล้วเป็นคลิปที่สิบสามคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่สิบสี่นะฮะ คลิปที่แล้วผมได้นำมาทำคลิปแล้วก็ได้ อธิบายเรื่อง พระสมเด็จ ที่แล้วนะฮะเป็นเนื้อผงมวลสาร ล้วนๆนะฮะหรือผงพุทธคุณ ของหลวงปู่สมเด็จนั่นเอง หรือผงเกสรนะฮะ คลิปนี้ก็คง นำมาสองแบบนะ แบบแรก องค์สีขาวเนี่ยองค์นี้ เป็นเนื้อผงเกสรนะฮะ ที่ไม่ได้ลงรักน้ำเกลี้ยง อีกองค์ก็คือองค์นี้นะฮะเป็นเนื้อ ผงเกสรเหมือนกันนะฮะ ลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นพิมพ์เดียวกันนะทั้งสององค์ เป็นพิมพ์ผงเกสรเหมือนกัน แต่ความแตกต่างของพระทั้งสองมีอยู่นะฮะระหว่างลงรักน้ำเกลี้ยงกับ เนื้อผงเกสร หรือผงมวลสารพุทธคุณนั่นเอง ก็จะได้ให้ท่านได้ชมดูความแตกต่างนะ ที่ผมว่ามีความแตกต่างเพราะว่า ทั้งสององค์นี้นะฮะ ท่านดูด้วยตาเปล่านะก็จะเห็นคนละสีกันใช่ไหม ความแตกต่าง เห็นไหม แต่พิมพ์แล้วก็พระนะฮะ เป็นบล็อกพิมพ์เดียวกัน ความแตกต่างจะต่างกันตรงที่ลงรักน้ำเกลี้ยงกับไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะ องค์ขาวนี่ฮะคือองค์นี้ที่ไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะฮะ คลิปที่แล้วผมก็ได้ทำให้ทำคลิปแล้วก็ให้ท่านได้ชมไปแล้ว ที่ไม่ลงรักน้ำเกลี้ยง ผมก็คงจะเดาเอานะฮะเดาเอาเพราะว่าเป็นเนื้อผง เกสรหรือว่าผงพุทธคุณนะมัน ไม่มีพวก ผงเหล็กไหลหรือว่าผงเหล็กไหลไพดำหรืออะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะผมตรวจดูแล้ว ทางแม่เหล็กผมก็ตรวจแล้ว ทางกล้องผมก็ตรวจดูแล้วว่ามันไม่มีพอไม่มีก็มันมีสาเหตุนะสาเหตุ การมีผงมวลสารผงเหล็กไหลไพดำกับเหล็กไหล เงินยวงแล้วก็ แก่ทางด้านพวก หินอิฐหรือว่าพวกหินสีหรือว่ารัตนชาตินะที่ หลวงปู่ท่านนำใส่ มันจะต่างกันนะ ที่ลงรักน้ำเกลี้ยงเพราะว่าการใส่ผงมวลสารพวกรัตนชาติแล้วก็ เนื้อ ผงเหล็กไหลนะฮะทั้งสองเหล็กไหลคือเหล็กไหลไพดำและเหล็กไหลเงินยวง รัตนชาติอะไรต่างๆเวลาหดแห้งไปแล้วมันจะระเบิดนะมันจะแตก ถึงได้ ใส่ หรือลงรักน้ำเกลี้ยงเคลือบไว้อีกทีป้องกันการระเบิด แต่สำหรับ ผงพุทธคุณหรือว่าผงเกสรนี่ จะไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงเพราะว่าไม่มี มวลสารต่างๆที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยพวกเหล็กไหลแล้วก็อะไรผงรัตนชาติอะไรต่างๆนะไม่มี พอไม่มีก็มันทำให้เนื้อ ออกจะหนุบ หนึบแน่นแกร่งนะฮะ และจะไม่แตก พอไม่แตกท่านก็เลยไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะก็เลยให้ดูได้ดูความแตกต่าง สองพิมพ์นี้ทั้งๆที่เป็นพิมพ์เดียวกันนะสร้าง เนื้อเหมือนกันทุกอย่างแต่ ต่างกันที่ใส่ผงมวลสารเท่านั้นเองความจัดจ้านของผงมวลสารที่ใส่ต่างกัน โอเคนะอันนี้เป็นผงเกสรนะ หรือผงพุทธคุณ ให้ดูอีกองค์ก็คือ อันนี้เป็นผงเกสรผงพุทธคุณเหมือนกันนะแต่ใส่พวกรัตนชาติแล้วก็ พวกเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงนะในเนื้อพระ เวลาหดแห้งลงเนี่ย ของทั้งสองสามสิ่งที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะ บีบตัวแล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดหรือแตกของเนื้อ องค์พระได้ฮะ ท่านก็เลยต้องลงรักน้ำเกลี้ยงอีกทีหนึ่งเคลือบไว้ กันไม่ให้แตกระเบิดมันก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้สีสันวรรณะก็เลยเกิดความแตกต่าง ระหว่างพระสององค์นี้ทั้งๆที่ ผงมวลสารเหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างกันอีกนิดหน่อยแค่ ลงรักน้ำเกลี้ยงกับไม่ลงรักน้ำเกลี้ยง กับผงที่นำมาใส่ก็จะต่างกันเพราะว่าผมตรวจดูด้วยกล้องขนาด พัน เอ็กซ์ ถึง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ แล้ว เห็นมีความแตกต่างตรงนี้แล้วก็ตรวจทดสอบด้วยทางแม่เหล็กด้วยนะว่า ถ้าใส่ผงเหล็กไหลไพดำและเหล็กไหลเงินยวงนะ แม่เหล็กจะดูดติดนะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็จะดูดไม่ติด ก็นี่คือความแตกต่างแล้วก็ยืนยันว่าเป็นพระที่ใส่และไม่ใส่นะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดของ เนื้อในองค์พระความหดแห้งยุบยับย่นนะ เพราะว่าถ้าท่านดูเผินๆแบบนี้นะท่านก็จะเห็นเนี่ยฮะผลมวลสารที่ออกฟูออกมาก็คือ ผงเกสรออกองค์นี้ใช่ไหมองค์ท่านด้านด้านขวามือ เห็นไหม ขวามือขององค์พระนะออกขาวๆนะ เห็นไหมท่านจะเห็นคราบไขคราบ ว่านน้ำผงเกสรหรือว่า คราบ ฟองเต้าหู้นะหรือว่าพวกแคลไซต์อะไร ค่อนข้างจะจัดจ้านออกมาที่บริเวณผิวพระเห็นได้ชัดนะ อีกองค์ที่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะจะไม่เห็นนะ เห็นไหม ขับออกมาเหมือนกันนะแต่ ออกมาก็ถูกรักน้ำเกลี้ยงปกคลุมอีกทีหนึ่ง มันก็เลยไม่ ให้เห็นด้วยตาเปล่าหรือความชัดเจนที่เราสามารถมองดูด้วยกล้องหรือ ดูด้วยภาพที่ขณะถ่ายนี้ได้นะเดี๋ยวเราไปเข้ากล้องดูแล้วจะรู้ครับคราวนี้ว่า มัน ผิววรรณะภายในหรือว่าการผุดโผล่หรือว่าการ ระเหิดมาที่บริเวณผิวมันจะต่างกันนะที่ลงรักน้ำเกลี้ยงกันแล้วไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะ โอเคนะเดี๋ยวไปดูกล้องขนาดพันเอ็กกัน โอเคนะเดี๋ยวให้ดูองค์ที่ ยังไม่ลงรักลงรักน้ำเกลี้ยงนะฮะ องค์นี้ที่ไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะ เห็นไหมผิวพรรณมันจะชัดเจนนะ ชัดเจนตรงที่ว่าเห็นผงพุทธคุณของท่านนะฮะเห็นไหมสีขาวๆนะผงพุทธคุณของท่านสีขาวกับ พระเศษพระซุ้มกอเห็นไหมมันจะเห็นชัดเจนมาก อันนี้ไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะแล้วก็เห็น รอยม้วนของซุ้มเห็นนะแล้วก็ผงถ่านดำ หรืออะไรต่างๆนะอยู่บริเวณขอบซุ้มหรือว่านอกขอบซุ้มเห็นไหม แล้วก็ ผงพุทธคุณสีขาวของท่านนะ เห็นไหมจะชัดเจนมากทั้งนอกซุ้มและในซุ้ม เห็นไหม รวมถึง ผง เศษพระซุ้มกอนะฮะ เห็นไหมสีเขียวมีเห็นไหม ผมถึงพยายามให้ท่านดูนะท่านดูเวลาท่านจะดูพระนะเห็นว่าความเก่ายุบยับย่นละม้วนหนึบ หนึบนุ่มแกร่ง เห็นไหม ไม่ว่าเป็นที่เสียนเห็นไหมเป็นเวิ้งเป็นร่องเป็นรอย เป็นคราบของแคลไซต์นะฮะที่ออกมาปกคลุมที่บริเวณผิวพระ เราดูพระสมเด็จเห็นไหมความยุบยับย่น ท่านต้องดูให้เกิดความเคยชินและชินตานะถ้าท่านไปหาท่านจะดูง่ายแล้วก็วรรณะสีเห็นไหม อันนี้คือหินหินสีนะเห็นไหมสีดำ หินสีแล้วก็เห็นไหมจะมีสีเขียวอยู่ อันนี้เป็นพวก ผงพุทธคุณหรือหินสีที่หลวงปู่ท่านใส่ไว้ที่องค์พระนะความยุบยับย่นของ ซุ้มนอกซุ้มในซุ้มเห็นไหม เราจะเห็นชัดเจนแล้วก็แคลไซต์อะไรต่างๆแล้วก็ผง สีดำหรือว่าผงแม่พิมพ์ ผงถ่านดำแม่พิมพ์ที่ท่านนำมาใส่นะนี่คือความหดแห้งยุบยับย่นนะเราจะเห็นชัดเจนนะพระที่ไม่ได้ลงรักน้ำเกลี้ยงนะ เห็นไหมวรรณะของพระความเก่ายุบยับย่น อายุอานามเมื่อเราดูแบบนี้เราก็เดาทางได้ว่าพระมันจะต้องเป็นร้อยปีฮะถ้าไม่ เป็นร้อยปีจะไม่ออกออกมาขนาดนี้แล้วไม่แห้งยุบยับย่นถึงขนาดนี้ให้เราได้เห็นนะ เราดูวรรณะขององค์พระหรือว่าดูพิมพ์แล้วมันก็ถูกต้อง ตามตำราแล้วคราวนี้เราก็มาดู เอาวรรณะความหดแห้งยุบยับย่นเห็นไหมแล้วก็มาดูมวลสาร ลักษณะการดูพระของลุงลพบุรีก็จะดูแบบนี้ดูมวลสารถูกต้องตรวจสอบถูกต้อง แล้วก็หินสีหรือว่ามวลสารต่างๆในองค์พระของท่านจะต้องมี เห็นไหมผงสีขาวก็ผงพุทธคุณ ทั้งห้านะ ผงวิเศษของท่านนั่นเองสีขาวนะ จะใส่ยังไงพระรุ่นไหนยังไงมันก็จะมีให้เห็นนะเนี่ยผงมวลสารสีขาวผงพุทธคุณของท่านนะ ผงวิเศษนั่นเอง เห็นไหมแล้วก็เศษพระซุ้มกอแล้วก็พวกหินสีต่างๆสีเขียวพวกดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งอะไรพวกนี้ จะมีให้เห็นนะองค์พระ นี่คือลักษณะพระแท้และพระที่ถูกต้อง เห็นไหมถ้าเราดูเต็มทั้งองค์นะมันก็จะเห็นวรรณะ คือลักษณะของพิมพ์พระ เห็นไหม ความชัดเจนลักษณะพิมพ์พระ เราจะเห็นชัดเจนมากว่า ใช่ไม่ใช่นะเราเลื่อนดูแบบนี้เราก็รู้รู้แล้วว่าพระแท้ไม่แท้ ความเก่าวรรณะขององค์พระ เห็นไหม ดูใกล้เข้ามาเราก็จะเห็นชัดเจนขึ้น ความแกร่งยุบยับย่นขององค์พระนะ จะหนุบนุ่ม นี่คือลักษณะเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังนะ เป็นเอกลักษณ์นะฮะ พระที่ไม่ใช่เนี่ยเราเราจะดูรู้เลยว่ามันไม่ใช่นะพระสมเด็จนี่เราจะดูเนื้อปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่านี่คือเนื้อสมเด็จ ไม่ว่ารุ่นไหนไหนนะมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อยู่ที่อายุ แล้วก็อยู่ที่พิมพ์ถ้าเราดูเคย คุ้นตาแล้วเราจะดูดูได้ง่ายนะตรวจสอบได้ง่ายว่าใช่ไม่ใช่เห็นไหมสีเขียว เห็นไหมมันจะต้องมีฮะซุกซ่อนอยู่ในองค์พระนะเศษพระซุ้มกอเห็นไหม สีดำผงถ่านนะฮะแล้วก็ ขอบทรงขอบซุ้มอะไรทั้งหมดนะเห็นไหมเราจะเห็นชัดเจนมาก โอเคนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังพระองค์นี้นะเนื้อผงเกสร นี่ครับคือด้านหลัง เห็นนะด้านหลังก็ดูง่ายนะตรวจสอบง่าย เห็นไหมความหดแห้งยุบยับย่น เศษพระซุ้มกออยู่ที่ ขอบที่ตัดนะ แล้วขอบตัดให้ดูได้นะพระเก่านะเห็นไหม มันจะไม่เรียบนะมันจะไม่คมไม่เรียบ เห็นไหมนี่คือลักษณะธรรมชาติที่หดแห้งยุบยับย่นเห็นไหม อันนี้มุมเห็นไหม เห็นผงวิเศษของท่านนะสีขาวอยู่กับ ผงเศษพระซุ้มกอเห็นไหมหัวมุม นี่ไงเราดูมุมของพระสมเด็จที่อายุเป็นร้อยปีแล้วถึงเห็นไหมเศษพระซุ้มกอ แล้วก็ เศษออกสีเทาๆนี่ก็พวกดินเจ็ดท่านะ นะเราจะเห็นค่อนข้างจะชัดเจนตรวจสอบง่ายพระ หนึบนุ่มคราบแคลไซต์ ออกมาเต็มองค์พระนะคลุมหนาเตอะ แล้วก็ผงมวลสารสีดำ สีเทานะ ก็เศษพระซุ้มกอเล็กๆน้อยๆที่ป่นอยู่ในเนื้อองค์พระเราจะตรวจสอบ เห็นนะอันนี้มันเข้ากล้องขนาดพันเอ็กซ์ก็เลยทำให้ท่านได้ดูค่อนข้างจะง่าย แต่ถ้าท่านไปเสาะหาหรือใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ สิบห้า เอ็กซ์ ดูเราก็ต้องดู ดูวันนะให้มัน เกิดความเคยชิน นะเมื่อเกิดความเคยชินแล้วท่านไปดูตรงไหนท่านก็รู้ว่าของแท้ไม่แท้มันค่อนข้างจะดูง่ายเห็นไหมสีเขียว อันนี้ลักษณะของหินสีหรือพวกดินเจ็ดโป่งนะ นะขอบซุ้ม แก้ไขไม่ใช่ขอบซุ้มก็เรียก ขอบ ของพระนะที่ตัดนะเศษพระซุ้มกอ นะการตัดแล้วก็เหี่ยวยุบยับย่นของขอบนะที่ตัด อันนี้คือด้านหลังนะฮะนะเศษพระซุ้มกอ โอเคนะสำหรับองค์นี้เราก็ให้ดูเป็น แนวทางหรือเป็น ครูที่ เราจะไปเสาะแสวงหาอันนี้คือลักษณะ ดินเจ็ดท่านะฮะเห็นไหมสีเทา เนี่ยพวก เศษ ผงพุทธคุณต่างๆที่ท่านนำมาใส่ หลายชนิดนะแต่เราต้องพยายามดู ให้จำให้ได้โอเคนะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งเป็น ที่ลงรักน้ำเกลี้ยงฮะผงเกสรเหมือนกันนะทั้งสององค์แต่องค์นี้จะเป็นลงรักน้ำเกลี้ยง เห็นนะวันนะจะแตกต่างกันสีนะสีจะต่างกันเลย อันนี้ลงรักน้ำเกลี้ยงแล้วก็มี พวกแร่เหล็กไหลนะเหล็กไหลรวมถึงแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะเห็นไหมถ้าแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะจะเป็น มีน้ำตาสนิมแล้วก็เกิดเป็นเม็ดใสๆนะที่ผุดโผล่มาจากเนื้อพระเห็นไหม เหมือนเหล็กไหลมีชีวิตนะ พอเกิดน้ำตาสนิมหรือเกิดสีแบบสนิมเห็นไหม ก็จะผุดขึ้นมาเป็นเม็ดใสๆนะเขาเรียกแร่ดอกมะขาม เนี่ยเดี๋ยวเราดูกันไปนี่ฮะเห็นไหมแร่ดอกมะขามนะ อันนี้คือเหล็กไหลเงินยวงนะสีขาวๆเงินเงินเหล็กไหลเงินยวง เนี่ยพวกแร่ดอกมะขามนะเราจะเห็นได้ชัดนะนี่จะเป็นน้ำตาสนิมแล้วก็จะเป็นเม็ดใสๆผุดโผล่มาจากตรง เนื้อพระหรือตรงแร่นะเห็นไหม องค์นี้ค่อนข้างจะเยอะแร่ดอกมะขามนะ ที่ผมพูดไปแล้วว่าถ้ามีพวกแร่เหล็กไหลอยู่ในองค์พระนะ มันจะเกิดการเจริญเติบโตของแร่หรือว่าเหมือนเหล็กไหลมีชีวิตนะมันจะดันแห้งหดลงไปแล้วก็จะทำให้เนื้อพระเกิดการระเบิดนะ ระเบิดแตก ท่านก็เลยต้องเอารักน้ำเกลี้ยงมาลงอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมอันนี้คือความแตกต่าง ที่เห็นได้ชัดระหว่าง พระ ที่ท่านสร้างแบบมี เป็นผงเกสรเหมือนกันแต่ที่ใส่แร่เหล็กไหล กับพระที่ไม่ได้ใส่นะอย่างองค์ที่แล้วนะฮะไม่ได้ใส่ฮะไม่ได้ใส่ก็เลยออกวันนะออกสีขาวที่ผมได้ถ่ายทำคลิปให้ท่านดูไปแล้วเมื่อกี้นี้ อันนี้คือองค์ที่สองที่ลงรักน้ำเกลี้ยงฮะเพราะว่าท่านใส่แร่เหล็กไหล แร่ดอก แร่เหล็กไหลดอกมะขามด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีมวลสารทุกอย่างมีเหมือนกันนะ แต่องค์สีขาวเมื่อกี้ไม่ได้ลงรักน้ำเกลี้ยงนั้น จะไม่มีเนี่ยแร่ตัวนี้ที่ใส่ ต่างกันเพียงนั้นเองนอกนั้นผงพุทธคุณผงวิเศษอะไรของท่านทุกอย่างมีเหมือนกันหมดนะ ก็เลยไม่ต้องลงรักน้ำเกลี้ยงเพราะว่าเมื่อไม่มีแร่พวกนี้นะการระเบิดหรือการแตกขององค์พระจะไม่แตกนะ พอไม่แตกท่านก็ไม่ได้ต้องลงรักน้ำเกลี้ยง เห็นไหมอันนี้คือความแตกต่างของพระสององค์นี้พิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันนะ โอเคนะอันนี้คือด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะ เห็นไหมนี่คือด้านด้านหลังของพระนะ เห็นไหม ขนาดลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะแร่ดอกมะขามยังดันนะ ดันนะเป็นน้ำตาสนิมออกมาแล้วก็ผุดนะ ผุดออกมาแบบนี้นะแล้วก็ทำให้เกิดการแตกระเบิดของเนื้อพระได้ท่านก็เลยต้องลงรักน้ำเกลี้ยงคลุมไว้อีกทีหนึ่งป้องกันการแตก เห็นไหมความแตกต่างก็อยู่แค่ตรงนี้เอง โอเคนะอันนี้เราให้ได้ดูกันเป็น พระสมเด็จพิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันแต่ความแตกต่างของการนำผงมวลสารมาใส่แตกต่างกันนิดหน่อยคือ มีแร่เหล็กไหลแร่ดอกมะขามเหล็กไหลเงินยวงและเหล็กไหลไพดำนะสามอย่าง ที่ท่านนำมาใส่ก็เลยต้องลงรักน้ำเกลี้ยงกันไม่ให้ผิวพรรณพระแตกและระเบิดได้ แต่ถ้าท่านไม่ใส่นี่เป็นผงเกสรเหมือนกันนะ ก็ไม่แตกนะอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะ ที่สีขาวนะ โอเคนะครับอันนี้ด้านหลังเรียบร้อยด้านหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวเรา มาให้ดูความแตกต่างของพระที่ลงรักน้ำเกลี้ยงและไม่ลงนะ นี่ก็คือความแตกต่างที่ ลงรักน้ำเกลี้ยงและไม่ลงเห็นไหม ที่ผมบอกแล้วความแตกต่างก็อยู่ที่แร่ แร่เหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะที่ต้องลงไว้ ถ้าไม่ลงมันก็เกิดการระเบิดแตก แต่นี่ลงมันก็ ไม่ระเบิดไม่แตกนะจะต่างกันแค่นั้นเองว่าวัณณะสีก็ คนละสีกันเห็นไหมพอลงกับไม่ลง โอเคนะเดี๋ยวเราไปลองทางแม่เหล็กดูกันนี้ให้ท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งว่า ความแตกต่างไม่ใช่พระแท้ไม่แท้อะไรนะ อันนี้นะเพราะว่าการลงแร่ดอกมะขามแร่เหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงนะ แม่เหล็กจะดูดติดนะอันนี้ลงรักน้ำเกลี้ยงนะองค์นี้ลองก่อนนะฮะดูดติดแล้วก็ยกได้เห็นไหม อันนี้มีแร่เหล็กไหลและแร่ดอกมะขามนะเห็นไหม องค์สีเข้มนะเห็นไหม นี่คือความแตกต่าง ก็ดูดติดแม่เหล็กฮะให้เห็นชัดเจน แล้วคราวนี้องค์นี้นะฮะ องค์นี้ไม่ได้ลงฮะไม่ได้ลงรักน้ำเกลี้ยง เห็นไหม เป็นเนื้อผงเกสรเหมือนกันนะ ผงเกสรเหมือนกัน แต่ไม่ได้ ลงรักน้ำเกลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ใส่แร่ดอกมะขาม แล้วก็แร่เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำอะไรพวกนั้นเห็นไหม ไม่ดูดนะเห็นไหม ไม่ดูด เห็นไหม กี้ผมถ่ายให้ดูแล้วความแตกต่างก็ตรงนี้นะว่าไม่ได้ใส่ก็ไม่ดูด อันนี้เป็น แม่เหล็กธรรมดานะไม่ใช่แม่เหล็กแรงสูงถ้าเป็นแม่เหล็กแรงสูงคงจะดูดนิดๆนะฮะคิดว่า แต่นี้ไม่ดูดเลยก็แสดงว่า มัน แม่เหล็กผมอาจจะอ่อนก็ได้เพราะมันไม่ใช่แม่เหล็กที่ถูกต้องในที่เขาใช้เอาพิสูจน์กันนะ โอเคนะสำหรับพระสององค์ได้นำ มาไล่ให้ท่านได้ชมกันได้ดูความแตกต่าง นะของพระ ระหว่างพระที่ ลงรักน้ำเกลี้ยงกับพระไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงพิมพ์เนื้อมวลสารเดียวกัน ความแตกต่างก็อย่างที่ผมอธิบายให้ท่านได้ฟังมานะฮะ ก็ ท่านที่ชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ส่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะถือว่าเป็น แนวทางและวิทยาทาน เผยแผ่แล้วก็ เอาความจริง มาให้ท่านได้ชมกัน จริงๆตามเนื้อมวลสารขององค์พระเลยฮะผม ไม่ต้องไปเอา อะไรต่างๆมาให้ ไม่มีฮะเพราะว่าผมไม่ค้นคว้าถึงขนาดนั้นเอาตามที่เรามีและให้ท่านได้ชมและได้ศึกษาเรียนรู้กันแล้วก็ นำไปปฏิบัติก็หมายความว่าท่านไปหาเสาะหาก็อย่าลืมนะ นำความรู้สิ่งนี้ไปเป็นบรรทัดฐานในการเสาะแสวงหาขอให้ท่านประสบพบ ของจริงและได้สมปรารถนานะฮะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ